สบายดีทุกทุกคนเมื่อนี้มาพบกับเป็ดอีกเซนเคยน้องพบกับเป็ดอีกเซนเคยเนาะมื่อนี้โบได้มีคลิปรายการอาหารเราหรือว่าเ่า่ยวกระเพาะจีนเนาะเมื่อาาน,น,นี้สิมาเว่าเรื่องแบบว่าหักษาผมบํารุงผมนะเนาะเมื่อก่อนผมเคยนั้นลุนไลายเนาะเดี๋ยวสิมีหูปเนาะที่ว่าบันทึกไว้ให้เบิรงนเนาะล,นลาาุนไลนโบไล่สมใจเนาะไปเบิ่งนน้ำกันเนาะลนไลายบบลุนไลายกับเบิ่งและนางหัวจนเถิกเลยแบบนี้แหลนะเนาะที่ได้เก็บภาพไว้เนาะ มันก็บางเป็นแต่ย่านอีหลีอันนี้ตอนที่ว่าวีเนาะวีผมแล้วมันก็ซีลนลงมาประมาณนี้แหละพุ่นะระดับนี้เลยวีผมบาดใดพ่นจนเป็นกรอบเป็นลับ,บแบบนี้เลยจนย่านเลยนะจนย่านบัดนี้เนาะซาผมเนาะซาผมก็ลุนบักเหลล่ายลุนบกลลักไหลเห็นบอกจนป่านนี้เลยนะเห็ใหาย,ยานเลยได้เปลี่ยนมาใส่ยาสะผมไม่เนาะ เนาะหลังจากที่ว่าเกิดปัญหาผมร่นแล้วเนาะร่นลายป่านั้นเนาะเห้เขาตกใจย่านจนสิไปห้องหมอพูดเลยดอวยาสียยาสผมพิษบ่อลแล้วในเขากค่ข่กะเซาใส่ได้่ข่แล้วมาเอาน้าเขาม้วกนะมาใส่สาผมใส่มะคข้หุใส่อย่างนะมันก็นยังโบเซามันยังร่นเก่าเนาะคอยได้ไปซื้อ,อยาเส փ ผมตัวใหม่มาใส่เนาะใส่นาลักของนาลักมดโลนึงพูดเลยเนาะแล้ว่ข่ก็มาใส่ มาซื้อตัวนี้โคโดโมนี่มาใส่ ai, เนาะแล้วก็ได้ไปซื้อแนวบำาลุงผมตัวนี้เนาะมาบำรลุงหนังหัวเวลาซะแล้วผมเอาแห้งแห้งแล้วนะเอาเส็จให้มันแห้งแล้วกลมาใส่ ai, แล้วก็นเห็ดแบบนี้มันให้ทั่วห่วเนาะเนาะแล้วค่อยกลมาใส่ ai, ตัวนี้เบบี้ไม้เป็นประจำใส่ควบคู่ตัวนี้ไปนเนาะทั้งผมผมค่อยก็เริ่มดีขึน้นหนังหัวก็ดีขึ้นมาผมก็เริ่มดีโบลน บลอนเลยแบบว่าใส่จุดมืดกองอะไมืดกองแล้วผมกับบลุนเลยเนาะมันดีอีลีกับใส่คู่ตัวบำรุงตัวนี้นะผมนะบลอนอยากมาบอกโมเขื่อนถ้าผูใ้ใดที่ผมลุนนะก็ลองมาใส่แบบข่ยนีลองเบิง้งเธอมันอาจจะดีนะแล้วตอนนี้ข่กับไปใส่ยาสะผมแบบอ่าทั่วไปมันกับโบลอนแล้วผมนะแต่ว่าข่กันยังอยากหักษาผมข่ก็เลยไปซื้อ,อยาสะผมอันตัวเป็นมะขี้หูนะมาใส่เนาะ แมนตัวนี้เดอ้อตัวที่ว่าไส่เนาะได้เปลี่ยนมาใส่ตัวมักขี้หูดเลยเนาะถ้าว่าเพื่อนเพื่อนที่ว่าผมลนนะุนเนาะคือกันกับาข่อเองเนาะคือกับปิดนี่เนาะก็สามารถซื้อมาใส่ได้เดอ้อบำรุงผมของทานนห่เลยเนาะให้แบบโบให้มันลนุนนด้ให้มันดำมันเงางามอันนี้บริคาโฆษณาอย่างเลยเนาะเพียงแต่อยากในน้ำมูเพื่อนซื้อเนาะให้มันเป็นประโยชนะ์เนาะแ้ก็บำรุงอย่างไปน้ำนี่แหละ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกเนาะถ้าว่าผู้ใดยอยากใส่ก็ใส่ตามเนาะนให้มันเป็นประโยชน์เด้เนาะข mm hmm. อบใจเด้อที่รับชมเนาะคปวีโอนี้เนาะ mm hmm. วังว่าทุกท่านเนาะทุกคนจะมักเนาะ mm hmm. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดไลค์กด subscribe ให้เด้อ